เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะช่อง ยูทูบ นะ คิงผักกางมุ้ง ก็คลิปนี้พารับชมน้าหมีพี่น้อง น้าหมีขึ้นลมบนควนจันทร์พี่น้องลมไม้ครับดู ชันมากพี่น้อง เนี่ยหัวปักลงไปเลยครับ โอ้ ต้องเล็งให้ตรงพี่น้อง ต้องเล็งให้ตรงต้นยางนะครับด้านล่าง แม่ นี่ครับเดียทีวีล้มมันกวนพี่น้อง นี่ครับล้มแล้วก็ลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็ค่อยขึ้นมาใหม่ครับ โอ้ชันมากพี่น้องสูงมากครับ แม่คันนิดเดียวแทรกเตอร์ แม่บรรยากาศน้ำแบบนี้นี่ยังไม่เคยตายนะพี่น้อง แม่ดูครับ ไอ้ดูพี่น้องว่าสูงไม่สูงนะไปดูน้าหมีครับ น้าหมีจะไล่ลงควนเลยล้ม ขึ้นมาแปลงลงครั้งเดียวนะพี่น้อง แม่ดูลานล่างพี่น้อง เกือบ ลากกองแล้วพี่น้อง น้าหมีครับน้าหมี เดินไม่รอดครับ จมดีพี่น้อง โอ้ติดแล้วไหมติดแล้วไหมน้าหมี แหม่ดีครับลากตองนะพี่น้อง น่าจะลากหกเตาแล้วครับ ติดแล้วพี่น้องน้าหมี โอ้ม น้าหมีติดแล้วพี่น้อง <laughs> ลากท้องแล้วครับ โอ้ เกียร์หนึ่งยังต่อยไม่รอดพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยครับน้าหมีเกมแล้วพี่น้อง โอ้ ไม่แกโยกจนพ้นไหมน้อง ดูครับดูครับ โอ้ โยกจนพ้นพี่น้องเกือบจมครับ เกือบจมพี่น้อง ยังโยกต่อยมาได้พี่น้อง โอ้ ไปดูพี่น้องนะหมีแกโยกต่อยหลังครับ โอ้ พ้นครับพ้น เกือบจมครับพี่น้องแต่กลับมาได้พี่น้อง สุดยอดมากนะหมี ลงไม่ได้แล้วครับตรงนั้น เกียร์หนึ่งยังไปไม่รอดพี่น้อง